สวัสดีครับ วันนี้เพจรถมือสองสภาพดี พามาชม รถตอนนี้ยังอยู่อีกสองคันนะครับ ตัวนี้เป็นโตโยต้าโซน่าหยดน้ำปี 2000 เครื่องเกียร์โอเคนะครับ ช่วงล่างดีภาษี 67 นะครับคันนี้ราคา ปรับราคาลงมาแล้วครับก่อนปีใหม่เหลือ 49,000 นะครับ พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ คันที่สองเป็น Honda Civic ตาโตนะครับ คันนี้ก็ราคา 49,000 เช่นกันครับ เครื่องเกียร์โอเคครับ ช่วงล่างดี กระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวพามาดูภายในกันนะครับคันนี้ ครับภายในสวยนะครับ เกียร์ออโต้ เบาะสวยครับ เบาะหลังสวยนะครับ นี่นะครับ ดูรอบรถเลยนะครับคันนี้ สี 80%แล้วนะครับคันนี้ โดยรวมถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ราคาปรับก่อนปีใหม่นะครับทั้งสองคันเลยครับ 49,000 เลยครับ สนใจติดต่อเบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ไม่มีเบอร์อื่นนะครับ นี่ครับ ติดต่อคุณวรินทร์นะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ ขอบคุณครับ